มาดูเราจะล้างพัดลมนะคะ อันนี้ อันนี้คือก่อนล้างนะ อันนี้คือก่อนล้างมาดูเลย เห็นไหม เอ่อ เอ่อ เป็นภูมิแพ้ตายแน่ๆเลย
เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างพัดลมกันค่ะ
คือ นั่งเปิดอยู่ทั้งวันอะ สุดท้ายก็ทนไม่ไหว
นี่
ก็ลองมาล้างดูนะคะอันนี้จะเป็น
นี่ก็จะเป็น น้ำยานี้ก็จะมี
เบกกิ้งโซดาแล้วก็จะมี
อ่าเบกกิ้งโซดา
ซันไลต์
ซันไลท์
แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ
แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ
มาค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำการฉีดกันเลย
ฉีดเลย ฉีดจี๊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 ดเลย ฉีดใส่เลยให้ทั่วนะคะ ฉีดให้ทั่วเลย ฉีดให้ทั่ว ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ฉีดข้างหลัง
ฉีดเยอะๆเลยนะคะ
ฉีดให้ข้างหลังให้ทั่วก่อน ใยแมงมุมเต็มเลยเพราะว่าเป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะ
ถ้ามาลอง
มันก็จะมีแต่ฝุ่น
เพราะน้ำมันจะหยด
มีแต่ใยผ้าเต็มเลย ข้างล่างน้ำจะหยดนะคะ ต้องเอาผ้ามารองก่อน ฉีดให้ทั่ว ฉีดเยอะๆเลยค่ะ อันนี้คือเอามาจากเอ่อ YouTube นะคะ ล้างพัดลมอย่างไม่ต้องถอดออก
ฉีดไม่ออก
มาดูกันว่ามันจะได้ผลแค่ไหน
ทดสอบนะคะ มันเป็นการทดสอบนะ
ฉีดจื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 ดเลยค่ะ อืม ฉีดให้เยอะๆเลย น้ำมันหยดลงก็ช่างมัน ฉีดจืดจืดจืดเลย ล้างเองก็ได้ ไม่ต้องพึ่งใครเลย
ใจไม่ออกเลยนะเนี่ย
ลองทำดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า ฉีดเลยค่ะ
พอละ
ฉีดให้ทั่วเลย
เราเอานี้ครอบเลยนะคะ
แล้วเราก็เอาถุงมา
ได้ไหมเนี่ย
ถุงที่พันพอดี พอดีกับตัวพัดลมนะคะ เอามาครอบ เอามัดไว้ค่ะ มัดไว้ มัดข้างหลังไว้ อ่า มัดไว้เลย
ก็หนีบไว้ มัดไว้นะคะ
มัดดีๆนะ ระวังหลุด เพราะว่าเราจะเปิดพัดลม
ข้างหลังได้เลย แล้วก็เปิดพัดลมเลยค่ะ
มัดเลยเปิดพัดลมเลยค่ะ เกียร์สามไปเลย เปิดทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ สาม
เปิดเกียร์สามเลยนะคะ
สามนาที เปิดทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะคะ
ได้ผลไหมเนี่ย
เปิดทิ้งไว้สามนาทีแล้วเรามาดูกันว่า มันจะได้ผลไหม มันจะได้ผลแค่ไหน
ดูนะคะจะได้ผลไหม
อันนี้เช็ดก่อน ทำความสะอาดก่อน ร้อยวันพันปีไม่ได้ทำความสะอาดสักที แล้วจับจับก่อน ประมาณสามนาที ก็หลุดนะคะ มัดใหม่
เปิดไว้สักพักนะคะ สัก
ทิ้งไว้ประมาณสามนาที
พอค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่ามันจะออกไหม มาดูพร้อมๆกันเลย
โอเคค่ะ ครบสามนาทีแล้วเรามาถอดออก มาดูซิว่า มันจะได้ผลขนาดไหน สรุปก็คือ
ไม่ออกนะคะ ไม่ออกเลยยังเหมือนเด
ใยยังอยู่เหมือนเดิมอิอกไปแค่
ม แสดงว่าเราโดนหลอกแล
ข้างหลังนี้ก็คือยังแบบยังอยู่แบบ
้ว หาวิธีอื่นค่ะ ต้องถอดออกมาล้างเลยนะคะ
เยอะมาก เหมือนเดิม สรุปแล้วคือไม่ได้ผลค่ะ